อาบน้ำเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วฮ่าออกไปข้างนอกดีกว่าว้ายผีอ้า
ฉันไม่ใช่ผีโว้ย
และเองเป็นใคร
เองจำเรื่องวันนั้นที่วันลอยกระทงได้หรือไม่ ฮะตอบ
เออพระแม่คงคาหรือแม่ยานางนั่นแหละสักอย่างแหละหนูจำไม่ได้เลยค่ะ หนูขอให้หนูได้เป็นแฟนกับ เน่งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เธออธิษฐานว่าอะไรน่ะ
ใครน่ะ ใครพูดอ่ะ
เจ็บเอง
อ้ายผีอ้าย
พระแม่คงคา
แต่ทำไมเธอหน้าเหมือนมัสซีเลย
อะไรฉันเป็นพระแม่คงคา
ไม่จริงอ่ะ
รู้ไหม
ไหนอ่ะโผล่หน้าขึ้นมาสิจ๊ะ
นี่
โอ้โหหน้าเหมือนมัสซีผมเหมือนมัสซีเป๊ะเลยจ้ะ
เธอเนี่ยจะได้เป็นแฟนกับเหน่ง หรือเปล่า ฉันก็ อาจจะเดาไม่เดาไม่ถูกหรอกนะ แต่ว่า ฉันเนี่ยก็ขอให้เธอได้เป็นนะ
แล้วแกมาทำไม
จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากมาหรอก แต่พระแม่คงคาส่งฉันมานะสิ เนี่ยให้ให้ช่วยเรื่องคู่ของเองอะโอ้ยเหนื่อยตายอยู่แล้วเนี่ย รู้ไหมเนี่ยตัวข้าจองคิวยากมากเลยนะกว่าจะได้ตัวข้าเนี่ยโอ้ยเองนี่สมบูรณ์สุดแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ย แล้วไงอ่ะ ฉันก็คงไม่สมหวังอยู่ดีหรอก
คอยดูเจ้าเจ้าหนูข้าทำให้เองสมหวังให้ได้
แล้วแล้วแล้วเธอเป็นใครอ่ะ ให้เรียกให้เรียกว่าอะไร
น้าผีก็ได้จะหนู
น้าผีเหรอ
หรือเธออยากจะให้ฉันหลอกฮะ เอาไหมเอาไหมหลอกเอาไหม
เออเอออย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยนะ เฮ้ยน้าผีเสร็จหรือยังเนี่ยฮะ น้าผีว้าย ผู้ใดตี
น้าเองไงล่ะ ก็แกบอกให้ข้าไปเปลี่ยนชุดไม่ใช่เหรอฮะ
น้าผีอะไรของน้าผีเนี่ย ทำไมผอมขนาดเนี้ย
ก็ข้าเป็นผีจนเหลือแต่โครงกระดูกก็ต้องเป็นแบบนี้แหละฮะ เอ็งให้ข้าทำไงล่ะ
ก็ได้นะ น้าพร้อมจะไปโรงเรียนกับฉันหรือยังอะ
ข้าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละฮะ
คุณครูค่ะหนูมาแล้วค่ะหนูขอโทษที่มาช้านะคะลูกเลยนั่นนั่นมาที่นั่งยี่แพรลูกน้าผี
หนูเป็นใครจะลูกคะหนูมาได้ไง
เออคุณครูค่ะนี่นี่คือนั่นนั่นสีค่ะสีสีค่ะชื่อสีค่ะ
ชื่อสีเหรอ เป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหมคะ ตอบครูใหม่ทำไมครูไม่เคยเห็นหน้าเลย
โอมข้าคือนักเรียนใหม่โอมเพียง
เออใช่ครูลืมไม่ได้ไงเนี่ยสีสีนักเรียนที่เป็นสุดที่รักของครูนี่ ว้าลืมไปได้ไงเนี่ยยี่แพรเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะมาสายตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยเดี๋ยวก็ปรับยี่แพรตกซะเลยเนี่ยฮะ
เยแพ้ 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 เออคุณครูคะเดี๋ยวหนูขอไปดูเยายแพรก่อนนะคะ
โอเคโอเครีบไปรีบไปโอ้ผีอะไรก็ว่าของยายแพรเนี่ยฮะ
อะไรของหนังหนูนั่นวะเนี่ยเฮ้ยเห็นข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เยายแพรเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันเห็นผี ฉันเห็นผี
ผีที่เจ้าว่าเนี่ยใช่ผีตัวนี้หรือเปล่าสหนู
อย่าเข้ามาใกล้นะ
เยายแพรเยายแพรเยายแพรไม่เป็นไรเยายแพร นั่นเป็นคนที่คนที่พระแม่คงคาส่งมาให้ฉันน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ ฉันก็ตกใจหมด โอ๊ย กลับมาเป็นเสียงเดิมก่อน ว่าไง
โอเคเยายแพรกลับไปกลับเข้าห้องเถอะ
มะพร้าว โอเค โอเค
กลับมาแล้วค่ะครูไม่มันไม่มีอะไรเลยค่ะมันไม่มันไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
มาครบแล้วใช่ไหมจ๊ะเด็ก
อืมถ้าไม่ครบคุณครูจะเห็นไหมคะ
ๆไอ้แพร เนี่ย
ค่ะ
ครูสาวนี้เป็นวันดีแล้วนะ
วันดีอะไรคะครู
อ๋อก็ครูเนี่ย
คุณครูเป็นวันเกิดครูเหรอคะ จะเลี้ยงหมูกระทะใช่ไหมคะ อุ๊ย ดีเลยค่ะ
ยายแพรไม่ใช่จ้ะ
อ้าวแล้ววันอะไรล่ะคะ
ฟังก่อนจ้ะหนู เดี๋ยวเดี๋ยวครูหักคะแนนเลยนะจ๊ะ ก็คือวันเนี้ยเป็นวัน ไม่สิพรุ่งนี้วันแต่งงานคุณครูแล้วจ้ะแต่ครูไม่ให้เธอมานะ
ทำไมล่ะคะครู
ก็ครูก็งานแต่งครูเนี่ยต้องมีบัตรต้องมีบัตรด้วยนะจ๊ะมันเข้างานไม่ได้
อืมแล้ว มาซี่ขอบัตร เข้าเชิญหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้จ้ะเดี๋ยวตีเลย
โอเคค่ะเลิกเรียนยังคะ
เลิกเดี๋ยวแล้วป้าป้าวันนี้วันดีมาละ
นักเรียนทั้งหมด
กลับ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 
เรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะ คุณครูไปทุกคนกลับกัน
โอ้โห แพ้ ปกติอย่ามาซีเป็นเด็กเรียบร้อยแต่ทำไมทำไมวันนี้มันดูแปลกๆวะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยวันนี้เมื่อปกติต้องเป็นเราสิที่ต้องรีบกลับก่อนคนอื่นแต่ทำไมวันนี้มันกลับก่อนคนอื่นเลยล่ะ เออช่างมันเถอะป้าป้ากลับกันเถอะ
งานนี้วันนี้งานแต่งของเพื่อนเลยนะเนี่ย
วันนี้เป็นวันดีนะครับ คือผมอยากจะบอกคุณว่า เราแต่งงานกันนะ
จะไม่มีงานแต่งงานอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
อีผู้หญิงตอแหลนี่เป็นใครเนี่ย นี่สุรศักดิ์บอกเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็หมายความว่า ฉันเป็นเมียกับคุณสุรศักดิ์ได้ยินไหมฉันเป็นเมียกับคุณสุรศักดิ์
หยุดบ้าได้แล้ว เปา
ถ้าฉันไม่หยุด แล้วคุณจะทำไม ถ้าฉันจะฆ่านางผู้หญิง เพศสยาคนนี้ ล่ะ
อย่านะ
ออกไป
ออกผมออกไปก็ได้
เหลือเหลือแกแล้วล่ะ
นี่นะ หยุดบ้าได้แล้วนางผู้หญิง
เฮ้ยแกตบฉันเหรอ แล้วแต่แต่ฉันจะฆ่าผู้หญิงคนนี้
เฮ้ย
ฉันไปละ
หยุดนะ ฆ่ามันเลยค่ะฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
แพรวาเธอเรียกรถพยาบาลสิ
รู้แล้วนะ เพราะแกคนเดียวเลยทำให้เพื่อนฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไปนะเอาไปจากงานเอาไปจากงานนี้หยุดหยุดยุ่งกับเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
ออกก็ได้
เห็นสีไม่เป็นไรนะ
ครูเป็นสีไปหรือเปล่าคะครูแพรวา
ครูเป็นสีไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู เฮ้ยครูเป็นสีฟื้นแล้ว พี่เป็นสีเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พี่พี่ไม่เป็นไรละพี่แค่โดนถากๆน่ะ ที่พี่สลบไป เพราะพี่ตกใจน่ะ แต่ตอนเนี้ย พี่เจ็บใจมากกว่า ทำไมนะ มะพร้าวแพรวา ฉันว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันอยากหาที่สงบสงบพักใจ ทบทวนชีวิตที่ผ่านมา บางที มันอาจจะมีทางออก ในปัญหาทั้งหมด เธออย่าบอกใครได้ไหม ฉันอยากไปแบบเงียบๆก่อน นะ มะพร้าวแพรวา ถือว่า ฉันขอพวกเธอ เป็นครั้งสุดท้าย ได้ไหม
ไม่เป็นไรนะคะคุณครูเป็นสีหนูจะอยู่กับครูเป็นสีนะคะหนูจะเป็นเด็กดีนะคะครูเป็นสีค่ะ
มะพร้าวเธอก็ต้องตั้งใจเรียนกับครูแพรวาเขาด้วยนะเข้าใจไหม
ได้ค่ะครูเป็นสีหนูจะรับปากนะคุณครูนะคะ
หนูสัญญาหนูจะดูแลเด็กของพี่ดีที่สุดนะคะพี่เป็นสี ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ